สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อสั้นๆเนาะว่าใครนะคะที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณนะ มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ วันนี้เริ่มจากกองนี้นะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามแล้วกองที่สี่ ขอให้ทุกคนทำสมาธิแล้วก็นึกถึงตัวเองนะว่าแบบเมื่อไหร่นะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณเนาะแล้วเขาเป็นใครนะคะถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้ โอเคเรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองแรกเดี๋ยวขอเก็บกองอื่นๆแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะก็คือกองนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็เขานะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะมีธนูนะมีกุม มีเมษนะคะ มี เมถุนตุลกุมเนาะแล้วก็เมษสิงห์ธนูมีธนูกุมเมษ เมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็เมษสิงห์ธนูมีเลขสิบเก้า สามสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สิบสามนะคะเป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูตัวตนของเขากันนิดนึงเนาะคนนี้เขาเป็นใครนะคะโอเคได้ไพ่เจอนี่นะกับ ซัมมานี่นะคะจริงๆคนนี้แอนมองว่าตัวเขาเองน่าจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะอาจจะแบบไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเวลาได้นะสำหรับตัวตนของเขานะคะแบบอารมณ์เหมือนชีพจรลงเท้าเนาะแล้วก็เป็นคนที่บางคนอ่ะเขาอาจจะเพิ่งสูญเสียเงินไปนะหรือว่าอาจจะเพิ่งมีการใช้จ่ายเงินไปนะคะกับเรื่องบางเรื่องได้เนาะเช่นอาจจะเป็นเรื่องการเดินทางก็ได้นะคะหรือว่าเสียเงินให้ไปกับเรื่องอื่นๆก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับคนนี้นะคะมาดูกันว่าตัวตนของคนคนนี้นะคะคนที่ เขาจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้เนี่ยเขาเป็นใครเนาะได้ไพ่ The Fool นะคะสองไม้เนาะ Hangman นะโอเคคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนไกลนะคะถ้าไม่ได้เป็นคนต่างจังหวัดก็เป็นต่างประเทศเลยก็ได้นะเป็นคนชิลๆสบายๆนะคะภายนอกเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนไม่ยึดติดนะเหมือนเขาเป็นคนแบบไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ข้างในเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดซับซ้อนละเอียดลึกซึ้งแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดแปลกคิดต่างไม่เหมือนชาวบ้านเขานะสำหรับคนคนนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อเวลาจะคุยกับใครหรือจะคบกับใครเนี่ยจะใช้เวลานานมากในการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้คุยกับคนคนนี้แล้วหรือว่าเขาเข้ามาจีบคุณแล้วเนี่ยต้องเข้าใจ เขานิดนึงว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระคืออาจจะไม่ได้ยึดติดกับคุณมากนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างนะในความสัมพันธ์นะคะเช่นอยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละจังหวัดอะไรประมาณนี้ได้เป็นคนขี้เล่นนะคะเหมือนแบบ ไม่คิดมากอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นกับคนคนนี้ถามว่าในช่วงแรกถ้าคุณคุยกับเขาอ่ะอาจจะไม่สามารถเขาเรียกว่าตั้งความหวังกับเขาได้นะในความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดคุณคุยกับเขาไปได้สักระยะหนึ่งนะคะเอออาจจะสองสัปดาห์ถึงสองเดือนเนี่ยแอนมองว่าคนคนนี้มีโอกาสที่เขาจะสามารถจริงจังกับคุณได้นะในอนาคตนะคะแต่ว่าต้องให้เวลาเขาแต่ความสัมพันธ์นี้คือคุณกับเขาว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่เป็นลักษณะที่อาจจะมีการไปไปมามาหากันอะไรอย่างเงี้ยได้ซึ่งคนกับเขาได้เจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือว่าผ่านการเดินทางก็ได้นะตรงนี้นะคะที่ทำให้ได้เจอกันแล้วคนนี้เป็นคนที่ต่อให้ภายนอกอ่ะเขาจะดูแบบเหมือนไม่ได้อะไรแต่เขาเป็นคนที่เป็นนักวางแผนเหมือนกันนะแล้วก็เป็นคนที่มองอนาคตนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะทำอาชีพอิสระก็ได้นะด้วยตัวตนของเขานะคะตรงนี้ที่มันขึ้นมาหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ก็ได้นะคะตรงนี้หรืออาชีพที่เอ่อต้อง ใช้ความคิดละเอียดหรือเป็นลักษณะอาชีพที่เป็นเขาเรียกว่า ค่อนข้างมีกรอบจำกัดบางอย่างในชีวิตเขาได้ในอาชีพที่เขาทำเนาะแต่ว่าไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นคนแบบชอบเที่ยวเวลาว่างก็อาจจะแบบเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ยได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะซึ่ง ตอนที่เขาจะมาจีบคุณมันจะเป็นวันอังคารที่สามนะคะซึ่งแอนก็ไม่รู้นะว่าแบบเอออังคารหน้าหรือเปล่าเนาะเพราะอังคารนี้มันก็ผ่านไปแล้วเนาะอาจจะเป็นอังคารหน้าก็ได้นะคะตรงนี้นะที่มันขึ้นมาเนาะหรืออังคารที่สามอ่ะไม่รู้เดือนอะไรต้องไปดูอีกทีนึงซึ่งพลังงานความสัมพันธ์ของคุณและเขาไพ่มันขึ้น True Love นะคือคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาจีบคุณแล้วเหมือนที่บอกช่วงแรกคุณอาจจะไม่สามารถที่จะเอาแน่เอานอนกับคนคนนี้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาคลิกเขารู้สึกว่าเออเขาเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณแล้วเขาสามารถมองอนาคตได้แอนมองว่าเขาจะมีการที่เริ่มจริงจังกับคุณมากขึ้นในอนาคตนะคะซึ่งจริงๆความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาเป็น True Love ได้นะระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะก็จบไปแล้วเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะว่า ใครนะคะที่จะเข้ามาจีบคุณเนาะแล้วก็เร็วๆนี้นะมาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองก็คือกองนี้นะโอเคขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็เขานะอยู่ราศีอะไรบ้างมีมีนนะคะพฤษภตุลนะมีพฤษภนะคะมีเอ่อพฤษภกันมังกรแล้วก็ราศีกุมนะคะมีนพฤษภตุลนะพฤษภกันมังกรแล้วก็กุมมีเลขสิบมีเลขสี่เลขสิบสี่ สามสิบแปดแล้วก็เลขเก้านะคะเป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูตัวตนของคนคนนี้กันว่าเขาเป็นใครนะคะโอเค อาจจะเป็นคนที่แบบผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนได้นะคะคนคนนี้เนาะบางคนเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนะสำหรับคนคนนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเคยโดนคนอื่นอิจฉามาก่อนในช่วงเวลาที่มีความรักความสัมพันธ์หรือตัวเขาเองอาจจะ เคยแบบรู้สึกไม่ดีกับคนมีคู่เพราะว่าตัวเองแบบผิดหวังในเรื่องของความรักมาในอดีตอะไรเงี้ยเลยทำให้แบบเวลาเห็นคนที่เขารักกันอาจจะรู้สึกแบบอิจฉาอะไรเงี้ยได้นะหรือเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมานะอืมแล้วก็เป็นคนที่อาจจะคิดเยอะคิดมากหรือช่วงนี้ เขาอาจจะไม่สบายหรือว่าช่วงที่เขามาจีบคุณเขาอาจจะป่วยอยู่ก็ได้แบบอาจจะไม่สบายอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเนาะมาดูกันนะคะว่า คนคนนี้เขาเป็นใครเนาะในไพ่เจ็ดไม้นะหกเหรียญนะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญเนาะอืม ธาตุดินเนี่ยสูงนะคะเป็นพฤษภกันมังกรได้เนาะจริงๆคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมีความพยายามเนาะชีวิตมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่แบบสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเขาได้เนาะเป็นคนที่ใจบุญใจดีสายเปย์ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะหกเหรียญขึ้นเนาะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะจะเป็นคนที่ต้องดูแลใครหลายๆคนก็ได้เนาะตรงนี้แล้วก็เป็นคนที่มีโชคดีเรื่องการเงินอยู่ตลอดเวลาได้นะคะซึ่งคุณกับเขาอ่ะน่าจะได้เจอกันผ่านเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องเงินนะคะที่อาจจะต้องมีการช่วยเหลือกันเนาะแล้วคนคนนี้คือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก็ได้แล้วเขามาช่วยหรือว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินแล้วคุณแบบอาจจะได้มีการช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยหรือถ้าไม่ได้เป็นเรื่องเงินอ่ะบางคนได้ไปเจอกันในลักษณะที่เป็นงานบุญนะคะหรืองานใหญ่ๆที่แบบมีคนมาร่วมทำบุญกันหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจอกันนะคะตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันซึ่งคนนี้มีโอกาสที่อาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะคะหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะเจ็ดไม้นะคะที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วทำให้คุณกับเขาได้เจอกันนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะซึ่งคุณกับเขามันจะเป็นลักษณะพอเจอกันแล้วมันจะมีการช่วยเหลือกันมีเหมือนมีการช่วยแก้ไขปัญหาให้ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งอะผ่านอุปสรรค ไปได้ประมาณเนี้ยเออความสัมพันธ์มันจะเริ่มประมาณนี้แล้วมันจะเห็นว่าเออคนเนี้ยดีเนาะมีความมั่นคงดีแบบดูแล้วสามารถที่จะเอ่อเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ประมาณเนี้ยก็เลยทำให้โอเคมีการคุยกันนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะอืม ซึ่งคุณกับคนนี้นะคะจะได้เจอกันเนาะเออเสาร์ที่เจ็ดนะคะ วันเสาร์นี้หรือเปล่าเนาะที่จะได้เจอหรือว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะซึ่งขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะของคนที่เลือกกองที่สองกับคนคนนี้นิดนึงว่าพลังงานความไพ่ True Love ขึ้นอีกแล้วเนาะเออจริงๆกองเนี้ยคือมันจะเป็นลักษณะที่พอเขาเข้ามาจีบคุณแล้วอ่ะมันจะมีช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อ่ะจะมีการช่วยเหลือ support กันแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ช่วยปัญหาเหมือนที่บอกอ่ะอีกฝ่ายซึ่งกันและกันมันก็เลยจะทำให้มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นจนมันกลายเป็นว่าเออรู้สึกว่าคนเนี้ยเหมือนเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็อยากที่จะพัฒนาต่อนะคะได้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะก็รู้สึกว้าวนะโอเค เราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะว่าใครนะที่จะเข้ามาจีบคุณนะโอเคเรามาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะก็คือกองนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีของคุณไม่กับเขาเนาะมีมังกรนะคะมีสิงห์นะมีมีนนะคะแล้วก็มีพิจิกนะมีเลขยี่สิบสองเลขสิบเจ็ดเลขยี่สิบสี่แล้วก็เลขสิบเอ็ดนะคะเป็นวันเกิดนะเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือคนที่เขาจะเข้ามากำลังจะเข้ามาจีบคุณเนี่ยชอบได้หมดเลยนะคะโอ้ยลืมอีกราศีหนึ่งมีนกรกฎพิจิกนะคะเลขสี่สิบนะที่ขึ้นมาตรงนี้โอเคเรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะคนที่จะเข้ามาจีบเนาะคนที่เลือกกองที่สามนะคะโอเคบางคนเป็นเพื่อนนะหรือเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีความซื่อสัตย์รักเพื่อนเพื่อนแบบมีอะไรให้ช่วยหรือว่าเพื่อนชวนไปไหนก็คือแบบเต็มที่มากนะคะกับเพื่อนเนาะแล้วก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์บางคนแบบคารมดีนะเออเป็นลักษณะของคนที่ใครๆก็ชอบใครก็รักเขานะคะด้วยความที่เขาแบบเป็นคนน่ารักบางคนแบบมีความเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะอยู่ในนั้นได้นะคะสำหรับคนคนนี้มาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาจีบนะคนที่เลือกกองที่ สามนะคะเป็นใครเนาะหกไพ่ขึ้นมาอย่างเช่นเป็นคนฉลาดนะคะทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะเป็นนักเป็นเป็นคนที่แบบช่างพูดช่างเจรจาได้เนาะ บุคลิกเขาภายนอกจะนิ่งๆนะแต่แอนมองว่าคนเนี้ยเจ้าชู้เงียบนะเออหรือว่าเวลาคุยกับใครนะคนจะไม่ค่อยรู้แบบคุยแอบๆอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเจ้าสำราญนะคือคือชอบดริ้งชอบ เที่ยวที่มันสบายๆไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ว่ามีความสุภาพพูดจาเพราะและมีความอ่อนโยนในตัวเองนะคะสำหรับคนคนนี้บางคนน่ะแบบ เวลาว่างชอบนอนได้นะเออประมาณนี้นะคะสำหรับคนคนนี้แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่จริงๆแอนมองว่าน่าจะมีคนชอบเขาเยอะด้วยรูปร่างหน้าตาเป็นคนหน้าตาดีคนเนี้ยผิวขาวได้นะคะหรือว่าไม่ก็เป็นคนที่เวลาพูดจาแบบ คือเป็นคนที่พูดแล้วมีคนแบบให้ความสนใจเยอะได้นะคะสำหรับตัวตนของเขาเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะซึ่งคุณกับคนนี้เจอได้นะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียออนไลน์หรือเจอกับคนนี้ผ่านแวดวงเพื่อนนะคะหรือเขาอาจจะแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันกับคุณอยู่แล้วในในแวดวงสังคมของคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะอีกกรณีนึงคนนี้เป็นคนเก่าๆเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าได้นะที่คุณกับเขามีการนิ่งเงียบกันไปนะคะสักระยะหนึ่งนะอย่างน้อยก็คือสี่สัปดาห์ถึงสี่เดือนนะคะที่อาจจะมีการนิ่งๆเงียบกันเงียบเงียบกันไปนะคะตรงนี้เนาะเออเป็นคนคนนี้ได้นะที่เขาจะ เหมือนกลับเข้ามาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะเหมือนเขาหาทางนะคะหลังจากที่คุณกับเขาแบบมีการเงียบกันไปอ่ะคือเหมือนเขาหาทางในการที่จะกลับมาหาคุณแล้วก็มีการกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งได้นะคะตรงนี้เนาะซึ่ง อีกสองวันไม่ก็สองสัปดาห์หลังจากนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณเนาะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดวันที่สองชอบเลขสองได้หมดนะ ซึ่งไพ่นางฟ้าของคุณนะคะ ได้ไพ่ Reconciliation เนาะคือคนคนนี้มีโอกาสในบางคนอ่ะที่จะเป็นคนเก่าๆวนกลับมาจีบคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เนาะหรือในบางกรณีนะคะ ก็คือคนนี้คืออาจจะเป็นคนที่ถ้าคุณได้เจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกถูกชะตาหรือว่าคุ้นเคยกับเขามาก่อนได้นะคะ ประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะก็จบไปแล้วเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ กองสุดท้ายเนาะว่าใครนะคะที่จะกำลังเข้ามาจีบคนที่เลือกกองที่สี่นะก็คือกองนี้นะคะ กองสุดท้ายของเราเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะ ไม่ก็เขาเนาะอยู่ราศีอะไรกันบ้าง มีกันนะคะ มีมังกร มีธนูนะคะ มีสิงห์นะ แล้วก็มีเมถุน กันมังกร ธนูสิงห์แล้วก็เมถุน มีเลขสิบแปดเลขหกเลขเจ็ดนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็เลขสิบห้านะ เป็นวันเกิดนะคะ เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือคนที่เขากำลังจะเข้ามาจีบคุณชอบได้หมดเลย มาดูตัวตนของคนคนนี้กันว่าเขาเป็นใคร เป็นคนที่มีฐานะนะคะ คือเรื่องการเงินอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะ ออกออกจะไปค่อนข้างรวยด้วยซ้ำนะสำหรับคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ของขวัญคนอื่น หรือว่าชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นได้นะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมา มาดูตัวตนของเขากันว่าคนที่กำลังจะเข้ามาจีบนะคะ คนที่เลือกกองที่ เอ่อใส่กองที่สี่แล้วเนาะเขาเป็นใครนะได้ไพ่สองถ้วยนะคะ จริงๆคนนี้เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนอบอุ่นใจดีนะคะ เป็นคนที่เอ่อนิ่งนะ แล้วก็อาจจะแบบ คือมุ่งมั่นจริงจังมากกับการทำงาน การประสบความสำเร็จ การลงทุนประมาณนี้ได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ แล้วก็บางคนอ่ะเป็นคนที่มีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะ เพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อน แต่คนนี้คุณกับเขาจะมีความเหมือนกัน มีความคล้ายกันหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเป็นบุคลิกภาพ นิสัยความชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน ซึ่งคนนี้มีความเป็นคู่กับคุณด้วย เพราะไพ่มันขึ้นแบบสองถ้วยเลยนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะ ซึ่งคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มีความชอบคล้ายๆกัน แล้วพอได้เจอกันแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกว่าคุยกันแล้วมันรู้สึกดี รู้สึกเออเจอคนที่คุยถูกคอประมาณนี้ได้ ซึ่งคุณกับคนนี้ได้เจอกันผ่านเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาบางคนอ่ะเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ได้นะคะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาจีบคุณเนาะ ซึ่งตัวเขาเองลักษณะอาจจะเป็นคนที่เอ่อดูไม่โรแมนติกนะ แต่ว่าเขามีมุมที่เป็นคนแบบน่ารักอยู่ คือวันเกิดเขาอาจจะมีของขวัญมีค่ามาให้คุณวันครบรอบมีของมาให้คุณอะไรแบบนี้ได้ แล้วเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมา นะคะสำหรับคนคนนี้ซึ่งอีกสี่วันไม่ก็สี่สัปดาห์หลังจากนี้นะคนคนนี้เขาจะเข้ามาจีบคุณนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดวันที่สี่ชอบเลขสี่ได้ซึ่งลักษณะการจีบของเขาคนนี้คือเขาจะมาแบบในลักษณะที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรก่อนนะเพราะเขามีความกลัวนะคะกลัวว่าถ้าเกิดเขาจู่โจมคุณมากเกินไปเนี่ยคุณน่ะจะปิดกั้นเขานะคะเพราะเขาน่าจะเคยแบบ มีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของคนที่น่าจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนประมาณนี้มันก็เลยทำให้เขากลัวกลัวว่าถ้าเกิดเขาเอ่อเหมือนเข้าหาคุณมากเกินไปดูจริงจังกับคุณมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะโอเคหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เขาอาจจะเข้าหาคุณในลักษณะที่มีการช่วยเหลือกันประมาณนี้ก่อนมากกว่านะคะแต่มันเป็นการจีบของเขานะเออนะคะจีบแบบไม่จีบนะอืม <laughs> โอเคมาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้ามีอะไรจะบอกคือแอนมองว่าในบางคนเขาอาจจะให้เพื่อนนะคะเข้ามาช่วยเนาะในการจีบคุณตรงนี้เพราะแอนมีความรู้สึกว่าคนนี้ในบางคนเป็นคนขี้อายอ่ะคืออาจจะไม่กล้านะคะในการที่จะเข้าหาหรือว่าเออจู่โจมเข้าหาคุณแบบเต็มที่ไปเลยว่าแบบชอบสนใจนะคะก็มีโอกาสที่เขาอาจจะให้เพื่อนแบบเออเป็นแม่สื่อแม่ชักให้นะในการเข้าหาคุณนะคะได้ด้วยเช่นกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะก็จบไปแล้วทั้งสี่กองนะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกๆนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย